สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปกันในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกรนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
อืมหนังไม่ขึ้นนะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ นะ มาดูแลในรายการทุกรอบ
เนาะแปลกแล้วไม่เข้ามา
อืม แปลกไง โดยมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการทุกรอบนะครับ เข้ามากันได้ครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สวัสดีนะครับ กดแชร์ออกไปก่อน
มาแล้วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
นะ กดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
วันนี้วันพฤหัสนะ
อืม
โอ้หนัง
มาครับ กดแชร์ออกไปครับนะ ก่อนถาม
เอายัง
มา
แชร์แล้วครับบุตรครับอยากรู้ว่าเดี๋ยวผมกลับไปถึงห้องพักถึงห้องพัดจะหายโกรธผมหรือยังครับแล้วจะคุยดีกับผมได้หรือยัง
อ่ะ เดี๋ยวดูให้นะ อืม ว่าพัดจะคุยกับเราไหม ดีหรือยัง
คุยดีไหมหายโกรธยัง
ยังยังไม่หายโกรธ เขาอารมณ์เขายังขุ่นเคือง คิดมาก เจ้าเข้าใจยัง
ให้บอกว่ายังไม่พอใจอยู่เท่านั้นละค่ะ
อืม กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไปแซ่ อย่าให้เสียเวลา เข้าใจไหม ฮะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามอยากจะถามคำถามนะคะ มีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์นะคะ สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์ไปได้บุญนะคะ แชร์ไปเป็นธรรมทานด้วยนะคะ
ไอ
<coughs> ไอซ์แชร์แล้วค่ะ ขายที่เพิ่งขายไปเมื่อกี้ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่น่ามีนะไพ่มันว่างั้นนะ
ค่ะ
ไม่มี
โพสต์วันนี้จะถูกหวยลาวไหมครับ
ไม่ถูกครับถูกกินครับ ไพ่ว่างั้นนะ
สวัสดีค่ะ คุณไอซ์ได้รับคำตอบแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่มีปัญหา
อืม
นะที่ของคุณไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
เพราะที่มันก็คือที่ นะ
อืม
โดยมีท่านอาจารย์เออ นะ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์เออ
ค่ะ
อืม
ก็อาจารย์ท็อปนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ นักอ่านไพ่ยิปซีนะคะ ร่างทรงคุณวุฒินะคะ แล้วก็เป็นนักทำพิธีกรรมนะคะ เป็นร่างทรงระดับเจ้าสำนักนะคะ เจ้าตำหนักนะคะ ผู้เพียงผู้เดียวนะคะ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ
<laughs> ผู้เดียวเอาอีกแล้วถ้าเพียงผู้เดียว
อืม
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการเหมือนเดิมนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกับอาจารย์ท็อปนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อยากดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ
อืม
ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ เรื่องสัมผัสจิต เรื่องตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้านี้ไลฟ์สดนี้จะดูแค่เรื่องทั่วไปเท่านั้นนะคะ เรื่องไพ่ยิปซีตอบได้ก็คือว่าการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะ ก็ดูที่คำว่าสดที่เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้เหลืออีกประมาณ
ผ่านไปห้านาทีเอง
สี่นาทีเศษนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ
ก็
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
แชร์แล้ว แชร์แล้ว
น้ำหอมอันนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ข้างในนั่นแหละไม่รู้อยู่ตรงไหนว่าเยอะแยะไปหมดของมันเยอะเกิน รับพลังท่านท้าวมหาพรหมไปนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาพระพรหมมหาเทวา ขมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธามนามาอาอุเมกาโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานัง ปีนินทาริยังนามามิหัง
สาธุค่ะ แชร์แล้วดาวจะได้ไปเรียนต่อที่เราอยากจะไปเรียนไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะ มันไปมันไปไม่ได้ตอนนี้มันเหมือนกับถ้าไปก็ร้อนใจมากมันเหมือน
มา
มันเหมือนยังไงอ่ะ
คือใจร้อน
ใจร้อนเกินไปอ่ะ
ตอนนี้ใจร้อน คือพอเราดูแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
อาจจะไม่ถึงตอนนั้นหรอก คือสามวันนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ไปอ่ะ
อ่ะมาครับ แชร์แล้วแก้ว
แชร์แล้วค่ะแก้วคนที่แอบชอบเขาคิดยังไงกับเราบ้างคะ
คุณต้องไปคุยกับเขาอ่ะ คุณต้องไปสะกดวิญญาณเขา นะคุณต้องไปสะกดวิญญาณ
ผู้หญิงต้องเป็นผู้นำค่ะไพ่นี้
คือคุณ คุณอ่ะต้องไปนำเขาเองเขาถึงจะ
คือจีบเขาเองว่าอย่างนั้นอ่ะ
เออคุณไปแอบชอบเขาเขาไม่รู้หรอกแต่ถ้าคุณเข้าไปคุยกับเขาคุณแสดงความปรารถนาดูลูกตา ความปรารถนา <laughs> นะคุณต้องไปแสดงความปรารถนาเขาถึงจะรู้อ่ะปอ
ปอการงานเดือนหน้าจะได้เรียกบรรจุงานไหมคะ
เราดูแค่สามวันนี้ครับเราไม่ดูเดือนหน้านะคือเดือนนี้เราดูแค่ว่ามันดีแต่แค่นะสามวันนี้ดีเราดูแค่นี้นะเราไม่ได้ดูไกล
เดือนหน้า สามวัน ถ้าถ้าอยากดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ
อืม
สอบถามได้ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์เออ ผู้ล้อมสำนักไว้หมดแล้วอ่า
ตาล ตาลงานที่รีสอร์ทโคราชเราจะได้ทำไหมคะ
มันยังไม่ได้ทำอะครับ เพราะว่ามันเหมือนรีสอร์ทมันยังไม่เฟื่องฟูนะช่วงเนี้ย ผมพูดตรงๆนะสามวันนี้นะอืมนะ
คุณมาริสาขอบคุณค่ะ
อืม
อืมมีมีหัวเราะน้ำตาไหลด้วย
<laughs> อ่ะ อยากได้สิ่งใดคุณต้องนำเพราะไพ่คุณมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือคุณอยากได้อะไรอ่ะคุณต้องไปไปคุยไปให้เขาเข้าใจจริงไหมไม่งั้นเขาไม่รู้เรื่อง
เป็นไพ่ผู้หญิงเป็นผู้นำนะคะ
แล้วพอ
ถ้าถ้าถ้าอาจารย์ท็อปชอบอาจารย์ต้องอาจารย์ท็อปจะทำยังไง
ก็ต้องมาคุยแซ่ไม่มาคุยแล้วแล้วมันจะได้เรื่องเลยเอาพูดจริงๆคุณแอบชอบเขาแต่ถ้าคุณคุณแค่แอบมันก็คือแอบอยู่หลังเสาแต่แต่ถ้าคุณชอบคุณเข้าไปเลยนะคิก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 อยู่ที่แขน <laughs> รับรองได้เลยคุยรู้เรื่องแน่นะอ่ะมานะกดแชร์แล้ว ความปรารถนาสิ่งใดอ่ะถ้าหากเราไม่ทำให้สำเร็จอ่ะผมพูดได้คำเดียวมันจะเสียใจไปอีกนานเพราะว่าเขาไม่รู้แต่ถ้าหากว่าอะไรนะเขารู้ใช่ไหมเขาก็จะเข้าใจตรงกับเราแล้วถ้ายิ่งเขาโสดเนี่ยมันจะเป็นข้อดีกับเรา โดยมีท่านอาจารย์โอ
จะได้รู้กันไปเลยไง
ใช่มันจะได้รู้ไปเลยไม่ใช่แบบว่าเราจะไปหวังโดยที่แบบเราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมันมันเป็นไปไม่ได้ โดยมีท่านอาจารย์โอนะ มาเหมือนเดิม อืม
ถ้าเขารู้เขาจะมีโอกาสคบไหมคะอันนี้คืออีกคำถามหนึ่งแล้วอะ
แต่ไพ่มันดีกับเราบอกแค่เนี้ยผมบอกว่าคุณนะ
เมื่อกี้ไพ่มันขึ้นมาประมาณว่าผู้หญิงต้องไปแสดงความ
ไปนำไปนำ
ใช่เสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายเขาจะจะยอมตามใจเราอะไพ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบว่าเราควบคุมเขาได้เราแบบสามารถแบบเป็นผู้นำให้เขาเป็นผู้ตามเราได้เลยอะ
เอาละหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
มาดูแลรายการทุกรอบไปแล้วครับ